สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราจะไปดูโปรเจกต์ Nft ที่มีการ back up โดยอสังหาริมทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริงกันครับ กับการที่ถ้าคุณอยากจะลงทุนในที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง หรือว่าบ้านสักหนึ่งหลังครับ และนำไปปล่อยเช่าต่อเนาะ อาจจะต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากครับในการทำสัญญาซื้อขาย โอนกรรมสิทธิ์ต่างๆ และที่สำคัญการจะลงทุนในต่างประเทศ ซื้อคอนโดที่เมืองนอกทิ้งไว้ ยิ่งเป็นไปได้ลำบากใช่ไหมครับ แต่ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Metain ครับ จะมาดำเนินการตรงนี้ให้ โดยนำมาทำเป็น Nft ครับ แต่เรื่องที่เรากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย เอ๊ะ ถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ย dev จะปิดโปรเจกต์หนีไปเลยหรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะฮะ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวโปรเจกต์เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot และก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ โปรเจกต์ Metain ครับ เป็นแพลตฟอร์มร่วมลงทุน หรือเขาเรียกว่า Co-investment ที่จะทำให้เราสามารถสร้างรายได้จากอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกแปลงเป็น Nft นะฮะ และมี เอ พี วาย ที่เขากำหนดไว้ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดย Nft ของตัว Metain นั้นเขาจะเรียกว่า REIT อาร์ อี ไอ ที ครับ ย่อมาจาก Real Estate Investment Trust ที่แต่ละชิ้นครับที่เราซื้อจะถือว่าเราเป็นเจ้าของร่วมกับสินทรัพย์นั้นๆครับ ในแง่ของกฎหมายที่หลายๆคนอาจจะกังวลกันครับ ตรงนี้ทางโปรเจกต์ได้บอกไว้ว่าทาง Metain ครับได้มีการจดทะเบียนในประเทศแคนาดาฮะ ข้อตกลงต่างๆจึงได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายของอเมริกาเหนือครับ นอกจากนั้นในส่วนของ partner ที่เราได้เห็นกันเนาะ ทาง Metain ครับได้มี partner ค่อนข้างแตกต่างจากโปรเจกต์ Nft อื่นๆครับ แต่เป็นตัวที่เราเห็นได้ในชีวิตจริงครับ อย่างธนาคาร ยู โอ บี อ่ะหรือบริษัทตรวจสอบบัญชีเจ้าดังครับ Big โฟร์ อย่าง Deloitte ด้วยฮะ เพราะว่าการแลกเปลี่ยนต่างๆ นอกจากโลก Blockchain แล้วครับ ยังเกี่ยวพันกับในชีวิตจริงเช่นเดียวกันฮะ ซึ่งตัวโปรเจกต์ Metain นั้นครับ เขาจะมีหน้าที่ในการค้นหา คัดเลือกพื้นที่เขตตัวเมืองเขตต่างๆครับ ที่ได้รับผลตอบแทนกลับมาสูงสุดและน่าสนใจที่สุดสำหรับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ที่จะถูกนำมาทำเป็น Nft ครับ จากนั้น partner หรือผู้ดำเนินการในแต่ละท้องที่นะ ก็จะดำเนินการหาผู้เช่าครับสำหรับสินทรัพย์นั้นๆครับ เรียกว่าเปรียบเสมือนเราไปซื้อที่ซื้อห้องเอาไว้แล้วก็ปล่อยเช่าครับ แต่เปลี่ยนมาเป็นในโลกของ Blockchain นั่นเอง ทีมงานผู้พัฒนาของทีมนี้ครับ ส่วนใหญ่มาจากทางเวียดนามนะครับ แต่ก็มีดีกรีแต่ละคนไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ประวัติการศึกษาที่เขาลงเอาไว้นะ University ต่างๆที่เขาจบมาครับ รวมไปถึง Advisor คนที่ให้คำปรึกษากับตัวโปรเจกต์ด้วยครับ เขาเล่าให้เราฟังว่าแต่ละคนมีความถนัดในแต่ละด้านที่แตกต่างกันครับ เลยมารวมตัวกันมาทำโปรเจกต์ Metain ขึ้นมาครับ แล้วคุณอยากเริ่มลงทุนในตัว REIT Nft ต้องทำอย่างไรกันบ้างครับ ในช่วงแรกของตัวโปรเจกต์ครับจะมีการเริ่มต้นขาย Nft ประมาณช่วงเดือนกันยายนตุลาคมนี้นะฮะ ก่อนจะขายในตัวโทเค็นครับในช่วงปลายปีนี้คาดว่าจะมาในประมาณธันวาคมครับ โดยเขาจะทำผ่านแอปพลิเคชันของ Metain ครับ ให้คุณสามารถเข้าไปใช้งานได้หลากหลายครับในการแลกเปลี่ยนตัวเหรียญก็ได้ครับ และ chain ที่รองรับก็หลากหลาย chain อีกเช่นเดียวกันครับ เมื่อคุณเข้าไปตัวแอปพลิเคชันของเขาครับ คุณสามารถไป search หาอสังหาริมทรัพย์ที่คุณต้องการครับ แล้วก็ซื้อ Nft ของเขามาเพื่อเป็นเจ้าของได้เลยครับ เมื่อทางโปรเจกต์ไปดำเนินการในการปล่อยเช่าครับ ก็จะส่งผลตอบแทนกลับมาให้เราเนาะในรูปแบบของเหรียญโทเค็นครับ หลังจากนั้นคุณสามารถนำเหรียญโทเค็นของคุณไปขายเพื่อทำเงินของคุณได้ครับ ข้อดีของตัว REIT Nft อีกแง่หนึ่งครับว่าตัวเขาเองเนี่ยมีมูลค่าอสังหาที่นำมาผูกกันเอาไว้อยู่แล้วครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคอนโดเนาะมีมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทครับ เขาจะนำมาทำให้ Nft ครับที่มีมูลค่ารวมนะราคาเริ่มต้น หนึ่ง ล้านบาทเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดในอนาคตครับมีความต้องการมากขึ้น ราคารวมของ Nft เนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้ครับ ต่างจากตัว Nft ในโปรเจกต์อื่นๆทั่วไปนะครับ ที่เมื่อขาย Nft มาก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคนที่เข้ามาร่วมครับ แต่ในแง่ของความเสี่ยงตัว Nft ของโปรเจกต์นี้ก็เป็นจุดที่คุณจะต้องพิจารณาด้วยอีกทีหนึ่งนะฮะ เรื่องของเหรียญครับ โปรเจกต์นี้จะมีเหรียญที่ชื่อว่า MEI เอ็ม อี ไอ นะครับ การใช้งานของตัวเหรียญครับจะใช้เพื่อเพิ่มสิทธิต่างๆของคุณ ในการเข้าไปทำธุรกรรมต่างๆ ภายใน Metain ครับ ยกตัวอย่างเช่นการถือเหรียญหรือการ stake เอาไว้ เพื่อเพิ่มเงินลงทุนในการซื้อ Nft ของคุณครับ หรือเพิ่มสิทธิ์ในการเข้าถึงสินทรัพย์หรือ Nft อื่นๆอ่ะอย่างเช่นว่าคุณมีตัวเหรียญ เอ็ม อี ไอ มากขึ้นนะครับ สิทธิ์ในการซื้ออสังหาที่มีความต้องการสูงๆ พื้นที่ที่มีคนสนใจกันเยอะๆ ก็สามารถเข้าไปทำได้มากขึ้นครับ สิ่งที่ผมสอบถามเพิ่มเติมในการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดครับ หลายๆตัวที่เราเข้าไปซื้อเหรียญนะ ตัวโปรเจกต์อื่นๆ เรามักจะโฟกัสในเรื่องราคาของตัวเหรียญของโปรเจกต์ครับ เมื่อราคาตัวเหรียญเพิ่มขึ้น เราก็สามารถขายเพื่อทำกำไรได้ครับ และสิ่งนี้จะทำให้ตัว Metain มีปัญหาหรือเปล่าครับ เพราะฟังก์ชันต่างๆของ Metain ดูจะโฟกัสในแง่ของ Nft มากเกินไปฮะ เพราะว่าถ้าคนเข้ามาไม่ซื้อ Nft เลย ก็อาจทำให้ตัวโปรเจกต์ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้เช่นเดียวกันฮะ ทางทีมงานเขาตอบผมเอาไว้ว่าตัวเหรียญเมของโปรเจกต์นี้เนาะมีเอาไว้เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ในการเข้าถึง Nft เท่านั้นครับ มูลค่าที่แท้จริงของ Metain ครับก็คือการเป็นเจ้าของตัว REIT Nft หรือตัวแทนอสังหาในโลกจริงเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นครับจุดประสงค์ต่างๆของตัวโปรเจกต์มุ่งเน้นไปที่ Nft มากกว่าตัวเหรียญครับ เพราะ REIT Nft สามารถซื้อได้ผ่านหลากหลายสกุลเงินครับ ตัวเหรียญของตัวโปรเจกต์เป็นแค่ตัวเสริมทำให้คุณมีสิทธิ์ในการเข้าถึงตัว Nft เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นคำเตือนนะ ใครจะเข้ามาในการเก็งกำไรเรื่องตัวเหรียญอาจจะต้องดูกันดีๆหน่อยละกันครับ และผลตอบแทนที่คุณได้รับกลับมา ถ้าคุณได้รับมาในรูปแบบของเหรียญเม อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องพิจารณานะ เพราะถ้าคุณนำไปขายอาจจะได้รับมูลค่ามาลดน้อยลงเช่นกันครับ Roadmap ของโปรเจกต์ครับในช่วงนี้อย่างที่บอกเนาะว่าเขาเตรียมการจะเปิดตัว Nft ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเปิดตัวเหรียญในตัวถัดมาครับ ในปีหน้าครับ สองพันยี่สิบสาม จะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนมากขึ้นครับ ส่วนการซื้อขายอสังหาในช่วงแรกครับ อาจจะมีแค่ในเวียดนามเท่านั้นก่อนนะฮะ สำหรับใครที่อยากจับจองในปีถัดไปครับ ทีมงานจะเริ่มดำเนินการเรื่องกฎหมายนะครับ และเตรียมเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในหลากหลายประเทศครับ รวมถึงการขายด้วยนะอ่าถ้าใครมีอสังหาริมทรัพย์ครับที่ดินห้องชุดต้องการจะขายครับ เมื่อมีเทนได้เปิดบริษัทในการดำเนินการประเทศนั้นๆแล้วครับ คุณสามารถเข้าไปติดต่อเพื่อขายสินทรัพย์ในโลกจริงได้เช่นเดียวกันครับ ถือว่ามีเทนเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่มีคอนเซปต์น่าสนใจนะครับ ลดความยุ่งยากสำหรับผู้ต้องการจะลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้เหมือนกันครับ อีกทั้งยังมี partner ที่เข้ามาตรวจสอบเป็นธนาคาร และก็บริษัทสอบบัญชีด้วย ในตอนนี้ครับทางมีเทนก็ได้ดำเนินการ marketing หรือการโปรโมทโปรเจกต์ไปยัง community ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ใครสนใจมีลิงก์ในการทำกิจกรรมผ่านกริมเนาะเพื่อสุ่มแจกเหรียญเมของตัวโปรเจกต์ด้วยทางด้านล่างนะครับ คุณสามารถเข้าไปดูในคอมเมนต์และคลิกได้เลยครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัวโปรเจกต์นี้สามารถมาแชร์กันได้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ